เบิ่งว่ามันสิเฮ็ดหน้าอย่างเดียวทำเฮาพากันเอามือขัดเดียวเนาะว่าเนาะ
มันบ่มีคนแบกบอกมันเด้อ
เออบอกคุณนะเออมันยังไม่มีคนแบกเออ
ยายไม่มีคนบอกว่าไม่มีคนแบกขึ้นรถ
มันจะกินข้าวเหนียวก็อยู่นี่แหละ มันบ่ต้องยาก
<laughs>
ไปทำหน้านี่หน้ายายอยู่นี่
อืมอยู่ใกล้ๆอีกนะไม่ต้องไปไกล
นี่นายายได้นี่
อืม
อืมใกล้ๆนี่อยู่ไหม
ใกล้ๆเอง
อยู่ทำนา วันนี้
แกก็ชอบปุ๋ยล่ะ
อืมโอเคป่ะเพิ่นแล้ว
วันนี้ไทยพัทยามากินแม่เป้งหมดแดงเด้อวันนี้นะ
เออ เฮ็ดได้ผู้อย่างเลยเพิ่น
คนพัทยามากินแม่เป้ง
อืม
เนื้อแห้งอร่อยไหมอีโม่
ไม่ดังอย่าง
อร่อยมาก
มากเพิ่นแหละโอ้ยแหละเป็นข้ามากอัน
เดี๋ยวเมื่อไม่เสียน
บัดนี้นะ
ลาบหมูสามชั้นให้กิน
บัดนี้นะให้ของคนนี้เด้อ
ครับสิ ครับ เออ
กำลังจะหุ่นดีแล้วนะ
บ่เห็นว่าอัน ลูกอันในติ๊กนั้นร้อยกว่ากิโลล่ะ
โอ้
ติ๊กเสียวเนี่ย
มันมาอยู่บ่กินนี่นะ
อ่าร้อยโลบ่
มา
บ่
เพชรก็มา
ร้อยยี่สิบโลก็ต้องเป็นทหาร
อืม